สวัสดีครับกับผมนายชัยศักดิ์ถนนแก้วตำแหน่งแพทย์แผนไทยชำนาญการปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในคลิปนี้นะครับเราจะมาศึกษาแนวทางการดูแลผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยกันครับแนวทางแรกก็คือการนวดไทยครับการนวดไทยนั้นเป็นการคลายกล้ามเนื้อและช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดครับช่วยให้ผู้ป่วยดีขึ้นครับผู้ที่จะทำการรักษาผู้ป่วยด้วยการนวดไทยนั้นแนะนำว่าควรรับการอบรมอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับท่านไหนที่ไม่เคยรับการอบรมการนวดไทยนะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้การนวดกับผู้ป่วยนะครับเพราะจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดอันตรายได้นะครับแนวทางการนวดนั้นเนี่ย ทั้งจับโปงน้ำเข่าและจับโปงแห้งเข่าเนี่ยจะมีแนวทางการนวดเหมือนกันครับแตกต่างกันอยู่ที่การเขยื้อนข้อเข่าครับการนวดเริ่มจากการนวดพื้นฐานก่อนครับนวดพื้นฐานขาข้างที่เป็นนะครับแล้วก็ทำการเปิดประตูลมนะครับเมื่อเปิดประตูลมเสร็จแล้วนะครับให้เรานั่งพับเพียบนะครับแล้วก็นวดสัญญาณ หนึ่งถึงสาม บริเวณเข่าข้างที่เป็นครับ นวดซ้ำ สามถึงห้า รอบนะครับนวดแบบนิ่มนวลนะครับเพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะมีอาการปวดอักเสบบวมแดงร้อนนะครับให้ค่อยๆกดนะครับ เมื่อนวดสัญญาณเสร็จแล้วนะครับให้ผู้ป่วยนอนตะแคงนะครับโดยให้ขาข้างที่เป็นเข่าข้างที่เป็นอยู่ด้านบนนะครับข้างดีอยู่ด้านล่างนะครับทำการนวดสัญญาณ หนึ่งถึงสี่ ขาด้านนอกนะครับจากนั้นกดเน้นสัญญาณสี่นะครับ สำหรับ ผู้ป่วยโรคลมจับโปงแห้งนะครับให้ทำการเขยื้อนข้อเข่าส่วนผู้ป่วยโรคลมจับโปงน้ำไม่ต้องเขยื้อนนะครับ จากนั้นทำซ้ำ สามถึงห้า รอบครับ เมื่อนวดเสร็จแล้วให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงกลับอีกข้างหนึ่งครับให้ขาให้เข่าข้างที่ปวดอยู่ด้านล่างขาข้างดีอยู่ด้านบนนะครับจากนั้นนวดพื้นฐาน หนึ่งถึงสี่ ขาด้านในครับ แล้วเน้นสัญญาณสามและสัญญาณสี่ ขาด้านในนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมจับโปงแห้งเข่าให้ทำการเขยื้อนเข่าครับ จากนั้นนวดซ้ำ สามถึงห้า รอบครับ เมื่อนวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการประคบสมุนไพรนะครับการประคบเนี่ยเป็นการใช้ความร้อนจากลูกประคบเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดครับและช่วยในการคลายกล้ามเนื้อลดการอักเสบอักเสบหลังทำหัตถการนะครับและช่วยเปิดรูขุมขนนะครับทำให้เวลาเราพอกเข่าเนี่ยตัวยามจะซึมเข้าเข่าได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อเราประคบเสร็จแล้วนะครับให้ทำการพอกยาสมุนไพรครับ ประโยชน์ของการพอกก็คือตัวยาที่ใช้พอกเนี่ยจะเป็นยาที่กระจายความร้อนนะครับช่วยลดการอักเสบของข้อเข่าได้นะครับยาพอกสมุนไพรในหัตถการพอกเข่านะครับควรใช้ยาสมุนไพรที่หาได้ง่ายในพื้นที่นะครับผู้ป่วยเนี่ยสามารถไปหายาสมุนไพรมาทำยาพอกได้เองนะครับโดยไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนนะครับสมุนไพรที่แนะนำได้แก่ไพลขมิ้นชันขิงตะไคร้ผักเสี้ยนผีและก็เหล้าขาวครับการทำยาพอกเข่านั้นให้นำยาสมุนไพรทั้งหมดมาล้างให้สะอาดนะครับให้หั่นแล้วก็ตำหยาบๆนะครับนำมาใส่โหลเอาไว้และดองด้วยเหล้าขาวเอาไว้อย่างน้อยสักเดือนหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ย เมื่อเราจะนำมาพอกเข่านะครับ ให้เรานำแป้งข้าวเจ้านะครับ มาผสมกับลูกข้าวหมากนะครับ สักหนึ่งลูกนะครับ แป้งข้าวเจ้าสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมนะครับ แล้วเติมด้วยน้ำยาสมุนไพรที่เราหมักดองเหล้าขาวเอาไว้นะครับ เติมแล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับ ให้มีความเหนียวที่ อ่าพอดีนะครับ จากนั้นนำมาพอกไว้บริเวณหัวเข่าที่ปวดนะครับ พอกไว้ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนยาแห้งครับ จากนั้นเราก็เช็ดออกครับ อ่า ส่วนยาสมุนไพรที่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด อ่าสามตัวนะครับ หาง่ายครับ สามตัวนี้อย่างเช่นหนึ่งยาสหัสธารานะครับ ใช้ขับลมในเส้นนะครับ แก้ลมกองหยาบนะครับ ทานเพื่อคลายกล้ามเนื้อลดอาการชาได้ สอง ยาเถาวัลย์เปรียงนะครับบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ และข้อสาม ยาธรณีสันตคาตนะครับ มีฤทธิ์เป็นยาระบายขับเมือกมันในลำไส้และช่วยคลายกล้ามเนื้อเถาดานนะครับ อ่ากรณีที่อ่าให้ผู้ป่วยกินยาธรณีสันตคาตเนี่ยผู้ป่วยต้องมีอาการท้องควรมีอาการท้องผูกด้วย เพราะมันเป็นยาถ่ายเนาะ ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการธาตุเบาเนี่ยกินยาธรณีสันตคาตจะทำให้ท้องเสียได้นะครับ ยังไงบ้างครับ หลังจากเรามารับชมคลิปนี้แล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมไม่มากก็น้อยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะมาทำความรู้จากกับกายบริหารและการบริหารเกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อมกันสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ